แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคา ประสิทธิประสิทธิประสิทธิเม พระคาถาโชคลาภ ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภ เป็นบุญเป็นวาสนาบารมี กับญาติกับโยม ที่ได้ยินได้ฟัง <coughs> ทุกคนรักตัวกลัวตาย ปุถุชน ที่เกิดมาในโลกนี้รักตัวกลัวตาย เบื่อหน่ายความทุกข์ ปรารถนาความสุขด้วยกันทุกคน จึงพูดอยู่ตลอดว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เราท่านทั้งหลายพยายาม สร้างเหตุให้มันดี เหตุก็คือปัจจุบัน ส่วนผลนั้นก็คืออนาคต สร้างเหตุดีปัจจุบันดี อนาคตก็ เป็นผลที่ดี เป็นที่น่าพึงพอใจ สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ที่เราท่านทั้งหลายมีความ ปรารถนา วันนี้ญาติโยมก็ มาสร้างบารมี มาตัดยงตัดหญ้าที่ดินใหม่ญาติโยมชาวบ้านยางงาม นี่นะเรียกว่าสร้างเหตุดี อะไรก็ตาม พูดดีมันก็ดีทำดีมันก็ดี เป็นธรรมดา สิ่งเหล่านี้ เคยให้คาถาไปแล้ว3 ข้อ เขาจะสรรเสริญเราเราก็ว่าเออดีเนาะว่างั้น เขาจะนินทาว่าร้ายเราเราก็ว่าเออดีเนาะว่างั้น เออดีเนาะว่า3 คำ ให้คาถาไปแล้วดีคาถาดีดี หลวงปู่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มา เอาไปใช้ดูก็ว่าดีดี ดีอีหลี เขาว่าเราดีเราก็ว่าเออดีเนาะว่างั้น เขาว่าเราไม่ดีเราก็ว่าเออดีเนาะว่างั้น พูดดีมันก็ดีแหละ สบายแล้ว ไม่ได้มีพิษมีภัย จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตา เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เออดีเนาะวะพูด3 คำนี่นะได้ยินบ่ล่ะพ่อ
ครับผม
ถ้าพูดถึงคำที่4มันจะมีเรื่องเขาว่า วันนี้ก็ไม่มีอะไร มีอะไรจะพูดจะถามจะสนทนาก็ว่ามา
ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ FC ฝากให้มาถามเจ้าค่ะ 1 พฤศจิกายน 64 อยากจะให้ปู่ฟันธงโชคลาภให้เจ้าค่ะ ปู่มั่นใจตัวไหนเป็นพิเศษขอให้ปู่ได้เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
สำหรับญาติโยมที่พยายามติดตาม ดู ฟังก็คงจะเข้าใจ แต่ถามว่ามั่นใจก็มั่นใจในความรู้สึกธรรมดานี่แหละ บ่ได้โอเวอร์ ธรรมดา ถามว่าฟันธง อาตมาก็ไม่เคยฟันธงนะ ธรรมดาธรรมดาธรรมชาติ สบายสบาย ก็พูดไปแล้วก็แล้วไป ก็ไม่ได้คิดอะไร ดวงมีวาสนามีถึงเวลา ได้เองสมปรารถนาเองรู้เองเห็นเอง มะม่วงที่สุก งอมแล้วมันก็หล่นเอง หล่นลงเองแหละถึงเวลา เรามีหน้าที่สร้างเหตุเราก็สร้างเหตุไป สร้างเหตุก็คือสร้างปัจจุบันให้มันดีนะ อนาคตก็เป็นผลสิ่งที่เราจะได้รับ ไม่ฟันธงดอก ธรรมดาธรรมดานี่แหละ เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ว่าดอกก็ธรรมดานี่แหละ ญาติโยมได้ยินได้ฟังก็เอาพอหอมปากหอมคอ ถ้าฝันดีค่อยพิจารณาถ้าฝันไม่ดีก็ เบาๆไม่ต้องไปเน้นอะไรมากมายดอกอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอนดอก เบาๆสบายๆเขาบ่เศร้าหมุนง่ายดอกนะแนวหมุนนี่ สบายๆ เบาๆสบายๆ เบาๆ สบายๆ เราจะไม่ค้ากำไรเกินควร สบายสบายเฮาเฮ็ดมาเท่าใดเฮาก็ได้ นั่นแหละ เฮาบ่เคยเฮ็ดเคยทำ ทานบารมีมันก็บ่เกิด ไม่เคยสร้างบารมี มันก็ไม่เกิดได้ ก็มีนั่นแหละ ที่พูดไปนะปลาตัวหนึ่งนะ เราก็ยังยึดหลักอยู่นะ จะเข้าไม่เข้าก็ยังยึดหลักเดิมอยู่นะ ก็เป็นแนวทางพิจารณาไป แล้วก็ นั่นแหละ เลขธูปเสี่ยงทายที่ไปบวงสรวง ก็ได้บอกไปแล้ว ก็พิจารณาเอา แล้วก็ ความฝันก็ฝันนั่นแหละ ผู้หญิงสองคนนี่มานั่งอยู่ข้างหน้านี่แหละ ภาคอีสานกับภาคกลางนี่แปลไม่เหมือนกันนะ แปลบ่คือกัน ลัทธิแล้วแต่มันบ่คือกัน ผู้หญิงภาคอีสานนี่แปลเป็นเลข4นะ ผู้หญิงสองคน อันนี้บ่ได้บอกเลขเด้ไม่ได้บอกเลขบอกหวยพูดให้ฟังเฉยๆดอก ต่างประเทศ พี่น้องประเทศเราก็ แปลไปอีกแบบนึงนะ แปลตัวเลขไม่เหมือนกันในตำราก็อีกแบบนึง เชิญเข้าไปดูใน Google ก็อีกแบบนึงนะ เขาเคยแปลอย่างไรเขาก็แปลตามความรู้สึกเขาน่ะ